สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามา ดูอะไรแปลกๆ อันนี้ Windows 8.1 นะครับผม อันนี้ มันเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ทุกอย่างก็เนี่ยต่อสายแลนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง มีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เปิดแชร์ไว้ผ่านวงแลนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู เข้ารันนะครับ Windows R แล้วก็พิมพ์ slash slash ไปที่ อันนี้ในใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะให้ดูว่า ระบบแลนมันใช้ได้นะครับ นี่ อันนี้คือไฟล์ที่แชร์ไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับผม ก็ได้ปกตินะครับ คือระบบแลนไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะลอง ping ไปที่โมเด็มดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Windows R กดปุ่ม Windows กับตัว R นะครับ มันก็จะเป็นการเรียกรันขึ้นมานะครับ ping นะครับ ping อ๋อผิดภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับ ping ตามด้วย อะไรล่ะ เครื่องโมเด็มนะครับ IP เครื่องโมเด็มก็จะเป็น 192.168.1.1 นะครับ อันนี้ ลอง ไหมครับ reply from ก็หมายถึงเชื่อมต่อได้ เดี๋ยวผมจะลอง ping ไปที่ Google ดูนะครับ กด Windows R เหมือนเดิมนะครับ ping ไปที่ Google เคยพิมพ์ไปแล้วนะครับ ping ไปที่ Google นะครับ ping ตามด้วยชื่อเว็บ ดู reply from เหมือนกันครับ ก็คือไปถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าอินเทอร์เน็ตให้ดูนะครับ อันนี้คือระบบเน็ตเราไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่มัน Windows 8 นี่มันเป็นอะไรมันใช้ไม่ได้ เนี่ยลองเข้า YouTube ดูนะครับ YouTube นะครับ มันก็จะไม่ได้ครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ เนี่ยครับ เว็บไซต์นี้ไม่สามารถให้การเชื่อมต่อที่ปลอดภัย เรียนรู้เพิ่มเติม มันมา เอา ไม่รู้ยังไม่รู้วิธีแก้นะครับ อันนี้วิเคราะห์ข้อผิดพลาด ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้า Google นะครับ มาหรือยังนะครับ 400 bad request คือมันเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็ไปเจอ เขาบอกว่ามันอาจจะต้องรีเซ็ตนี่นะครับ รีเซ็ตอะไรล่ะ ก่อนอื่นเขาต้องเปิดเข้าไป Command Prompt ในโหมดแอดมินนะครับ วิธีการก็คลิกขวานะครับ เลือก Command Prompt Admin นี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็พิมพ์ไว้นี่นะครับ นี่ครับผมจดมา <laughs> ยาวหน่อยหนึ่งนะครับ ลองดูว่ามันจะได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องนะครับ อะไรบ้าง N E N E T S H S H นะครับ แล้วก็ space bar หนึ่งที winsock W I N S O C K ถูกต้องไหม winsock โอเคนะครับ space bar หนึ่งที แล้วก็ reset R E S E T reset space bar หนึ่งที แล้วก็อะไร catalog C A T A L O G enter หนึ่งทีก็บอกว่า enter นะครับ เกิดอะไรขึ้น Successful reset the WinSock category. You must restart the computer in order to complete the reset. เขาอยากให้เรา restart แต่ในที่เขาแนะนำมาเขาบอกว่าให้ต่อด้วยคำสั่งนี้อีกทีนะครับ netsh นะครับ netsh space bar แล้วก็ int space bar ip space bar reset reset space bar อีกที แล้วก็ reset reset dot log นะครับ log แล้วก็มีอีกทีนะครับ space bar อีกทีhit hit ตามนี้นะครับผมจะลอง enter ดูนะครับปึ๊บ The following command was not found is ip reset reset.log เหมือนจะไม่ได้นะอันนี้ หรือว่าผมจดมาผิด ไม่น่าจะผิดนะ เดี๋ยวลองรีสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับ วิธีการปิดเครื่อง Windows 8 <laughs> ก็เข้าตรงนี้นะครับ ชี้มุมใดมุมหนึ่ง เผื่อบางคนไม่รู้นะครับ ผมก็หาอยู่นานนะครับ พอดีนี้เป็นเครื่องลูกค้ามาให้ดูนะครับ ก็ปิดตรงนี้นะครับ ตรงไหนล่ะ Setting เหรอ ไม่ใช่ Start Device ก็ไม่ใช่นะ ปิดเครื่องตรงไหน เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็นี่อะไร Shut down or sign out Restart เลือก Restart Sign out อ่านมั่วผม ก็รอดูนะครับ ดูว่ามันจะได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องนะครับ นี่เอา Windows 8.1 ผมก็ยังไม่เคยใช้ <laughs> ทีแรกหาปุ่ม restart อยู่ตั้งนาน รอนิดนึงนะครับ มายัง ฟึบ Welcome นึกว่ามันกำลัง restart นี่มันบูตขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ย เร็วแท้ เร็วแท้เหลา ก็ไปดูตรงหน้านู้นนะครับ หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน โหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ พอดีไม่รู้เครื่องเขา เป็นแบบไหนยังไง ลองดูสเปคเครื่อง นิดหนึ่ง ลายอะไรเนี่ย Another instance is running config system fault to install มันคือ error ของอันไหนก็ไม่ทราบนะครับ ลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ฟึบ มาหรือเปล่า อ้าว เหมือนจะมานะครับ ลองเข้า YouTube ดู ฟึบ อ้าว <laughs> สรุปว่าได้เรื่องนะครับผม วิธีการนี้นะครับ work นะครับ ลองเข้าอะไรอีก เอา Facebook โอเคนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ <laughs> ลุ้นมาก โอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ คำสั่ง reset winsock นี้นะครับ ไป ไว้ด้านล่างวิดีโอให้นะครับ นี่นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ net winsock reset catalog นี่นะครับ แต่ไอตัวคำสั่งข้างล่างนี้ มันบอกว่าไม่เจอนะครับ ระบบนะครับ เราก็เอา เฉพาะอันแรกนี้นะครับ ครับผมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับการแก้ไข เอา YouTube ก็คือเล่นเน็ตได้นั่นแหละครับ ดูก้านกล้วย <coughs> นะโอเคนะครับผม <laughs> อาจจะมั่วๆนิดนึงก็ ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ